งานมันได้เดี๋ยวก็แห้ง
สวัสดีครับ พบกับผมครับบ่าวสกลคนสว่างครับ หลังจากห่างหายไปนานพี่น้อง เอ่อมื้อนี้ตามคำเรียกร้องมื้อนี้ เชฟเก่งครับห่างหายไปประมาณสามเดือนนะครับพี่น้องเพิ่นได้เฮ็ดเมนู กับข้าวเพิ่นได้มาถ่ายคลิปให้อ้ายเนี่ยท่าน บ่ต้องบอกถ่ายแน่นอนอ้ายเดี๋ยวว่าสิละ มาเบิ่งครับว่าเชฟเก่งเฮ็ดหยังมื้อนี้เนาะ อ่าเพิ่งเลิกงานมื้อนี้เป็นวันวันที่ยี่สิบเก้านะครับผมเนาะยี่สิบเก้า ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ อ่ามื้ออื่นวันที่สามสิบ
เอา
ตอนหกทุ่มนะครับเวลาเปลี่ยนนะครับผมเวลาเปลี่ยนจาก ห่างจากไทยสี่ชั่วโมงถ้าสมมติว่าอยู่อิสราเอลเที่ยง อยู่ไทยเฮาสี่โมงแลง จะเปลี่ยนเป็น วันที่สามสิบ เที่ยงคืนของวันที่สามสิบมันจะเปลี่ยนเป็น ห่างจากไทยห้าชั่วโมงครับผม เนาะห่างจากไทยห้าชั่วโมง ก็คือถ้าอยู่อิสราเอลเที่ยง บ้านเฮานะห้าโมงแลงนะครับก็ถือว่ามันสิยืดออกไปอีกทราบอีก ถึงเวลาสิเปลี่ยนแต่ว่าใจผมบ่เคยเปลี่ยนนะครับผมโอเคครับมาไปเบิ่ง เชฟเก่งดีกว่า
โอ้ใส่น้ำอยู่ โอ้สวัสดีครับ
ไหนโอ้เห็นยังไง
เฮ็ดต้มข้าวเปียก
คลิปนี้ใครจำเชฟเก่งได้ คอมเมนต์มารัวๆเด้อพี่น้องเด้อ
อันขั้นในเมื่อวานน่ะบอกใส่คลิปว่าได้นั่นน่ะขั้นเอาเด้
อ๋อ
เส้นข้าวเปียก
อ๋ออันนี้ขั้นเอาแต่ว่าเราไปถ่ายนอกวันเนาะ
มาถ่ายมันมันยุ่งยากมันมีอย่างไรอย่าง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาอันเส้นนั้นตัวนั้นมาเปรียบเทียบเนาะ <coughs> มันคนละอย่างง่ายเนาะ
ครับผม
นี่ กับตัวนี้คนคนละแบบเนาะ
คนละแบบ
ตัวนี้เป็นเส้นก๋วยจั๊บแต่ว่าตัวนี้
ข้าวเปียกเป็นแป้งอ่าข้าวเจ้าก็แป้งสิงคโปร์ผสมกันแล้วก็ คั่นใส่น้ำพอดีน้ำร้อนๆเดือดๆต้องตวงคั่นให้เป็นมันพอดีนะ
อ่า ปริมาณปริมาณมีปะเท่าไหร่
นี่มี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 
อ๋อมีอยู่ นี่นะครับ
ถุงนึงนี่ ถุงนึงนี่ขันก็ยังแก้วกาแฟเฮานี่ใส่ ที่หาที่แก้วเครื่องหรือหาแก้ว
แม่นบ่
ใส่ขั้นพอดีขั้นเทลงไปทีละสองแก้วทีละสองแก้วเบิ่งขั้นเนี่ยมันมันเหนียวพอดีนะให้มันเข้ากัน
อืม แม่นบ่ ตอนนี้เตรียมไว้หมดแล้วทุกอย่าง
ต้องน้ำร้อน ทุกอย่างเตรียมไว้แล้ว
อ๋อเตรียมไว้แล้ว
อันนี้ห่วงไข่ได้เนี่ย
ต้มไว้แล้วเรียบร้อย
อันนี้อันนี้อันนี้ต้มต้มเนื้อ
อ๋อพูดนะใกล้
เนื้อไก่ ซากเออไก่
เต็มเลย
ครับผม ใส่อันบ่ได้ใส่หยังไรดอกใส่ขนอ รสดีเครื่องซ่อนบ่ได้ใส่หยังไร
อ๋อ
น้ำข้าวเปียกไง
อ๋อเอาพี่น้อง
แล้วมีที่เด็ดตัวนี้นั่นมันเลย ตอนนี้นั่นนี่
ตามไปตามเชฟไป
เกี่ยวไว้แล้วนี่
โอ้
เกี่ยวเขาเอิ้นว่าเกี่ยวกระเทียมบักพริก เกี่ยว
อ๋อ
อันนี้นี่แหละมันดีแซ่บมันตัวนี้ข้าวเปียกมันต้องใส่ตัวนี้มันดีแซ่บครับเอิ้นว่าเกี่ยวกับ
อ๋อ
เกี่ยวกระเทียมครับ
อ๋อ
เกี่ยวกระเทียมใส่บักพริกคือว่าเอาเอาน้ำมันไปทอดใส่กันกับบักพริกเลยนะเกี่ยวกระเทียม
มี อ๋อโอ้หอมนี่นี่ยังหอมล่ะหอมตามดังเบ้าสกุลล่ะพี่น้อง
แต่ว่าอย่าขัวให้ไหม้ได้ขันมันใหม่มันนั่น
<laughs> โอเคเอา
เอาตัก
มื้อนี้ลองทาเบิ่งน้ำกันพี่น้องทาเบิ่งว่า
มึงเส้นเนี่ยมันมันมันต้มต้มแล้วมันจะเป็นนั่นมึงวะ
ต้ม อ่าแม่นแซ่บบ่แซ่บเดี๋ยว
เพราะว่าต้มกินหลายเที่ยวเฮ็ดหลายเที่ยวแล้ว
เบ้าสกุลสิ นี่ละกิน เมนู
น้ำเดือดก่อน
ต้มข้าวเปียกนะพี่น้อง ครับกะ
เออ
ช่วงนี้ งานหลายเนาะบ่ค่อยมีเวลา
หลายไหมใครหลาย
อืม
มือละ ไรมือนี่อยู่ประมาณสองแสนสี่
สองแสนสี่
สองแสนสี่พันฟอง สองแสนสี่หมื่นฟองว่าผิด
โอ้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วพี่น้อง ถ่ายยาวๆเลยมื้อนี่ ถ่ายยาวๆจนเอาเส้นเอาอย่างลงหมดละ ครับผม
เห็นต้มบ่โดนครับอันนั่นก็ว่ากันนั่นแล้วครับประมาณบ่เกิน สิบกว่านาทีก็ เส้นบ่บ่บ่ได้ต้มคือยังเส้นก๋วยจันก๋วยจับยวนนะ
ก๋วยจับอืม ก็คือเส้นก๋วยจับยวนสั้นต้มแป๊บเดียวกะ
มันอันนั้น ต้มมันก็นั่นเนาะ
กะกะอ่อนมันบ่กะสุกนะว่าไงซะอืม โอเคครับ น้ำเดือดแล้วรีบบัดนี่ ถ้าเบิ่งเชฟอย่างเดียวเพื่อจะเห็นหยัง
เสียดายเสียดายพริกเสียดายพริก เสียดายพริกเสียดายพริก
อืม
นี่แหละมันเสียบไม่ได้ต้มใส่กันเลย
อืมแม่น
เสียดายน้ำมันเพราะว่าเกี่ยวปกติอันนั้นนะ แต่ว่าเนี่ยว่าต้มใส่แล้วน้ำรสมันเสียดาย
มันน้ำเป็นแต่พออยู่ไอเป็นแต่อืดเป็นอย่างอยู่บ่
เขาก็ใส่อีกก็ได้
เนาะ
ใส่อีกบ่เลยน้ำ
แม่นแม่น เอาน้ำพีดีกว่าเนาะต้มร้อนๆพีเนาะ
อะไรไง
ครับ เมื่อวานว่าจีไทยตอนเพิ่นขั้นบ่มีเวลาครับพี่น้อง
เมื่อยแต่ว่าต้องอยากจะฟ้องอยากจะกินก็เลยอยากเก็บ
ครับ บ่ค่อยมีเวลาอ่ะแต่ถ่ายยาวๆครับมื้อนี้ถ่ายยาวๆไปเลย
จะเอาเปลี่ยนลงแล้ว
เดี๋ยวจังหน่อยเพิ่นจะเอาเส้นลงเอื้อนเลยเด้อ
เออนี่ละน้ำเดือดแล้วนี่น้ำเดือดแล้ว
น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศทางนอกจักน้อยครับอยู่ฟาร์มไก่คือเก่าบรรยากาศลมพัด โชยมาเย็นๆพี่น้องเย็นๆ เนาะ บรรยากาศคือเก่าครับผม ไม่มีคอนเทนต์อะไรมากครับเพราะว่าอยู่ฟาร์มไก่ครับ
พี่น้องขอเปียกห้องใคร
มามาแล้วพี่น้อง
นี่ทั้งห้องทั้งตับเลยพี่น้อง
อืม
ห้องไข่ล้วนๆครับห้องไข่น้ำแดงๆว่ายังน้ำเกี่ยวกระเทียมครับ
เดี๋ยว แม่นบ่
แม่น้ำเกี่ยวกระเทียมเกี่ยวพริก
มาเบิ่งพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดจังได
เดือดแล้ว
ซำนี้ก็หลายแล้วแม่นบ่นี่
คือว่าปลูกละสามสิบสี่สิบนี่ บ่อยากขายบ่เนี่ยคันอยากเฮ็ดอยาก
อืม อืม อืมมัน มันอันนั้นเนาะใช้เวลาโดน
โอ้ใส่เวลาโดน
เก็บสิ้น เปียกเคิร์ดเขาเปียก
เขาต้องใส่กระดาษทิชชู่ใส่ตู้เย็นไว้บ่ซั่นมันสิมันสิชื้นมันสินั่น
อ๋อ
มันสิเก็บได้โดนเก็บได้หลายมื้อ
เห็นปะ
แม่น ไปเรียนสูตรมาจากไปนั่นกับเอื้อย เอื้อยเราให้คั่นให้ประจำนะ
เมนูแต่ละอย่างของเชฟนี่เราพิถีพิถันหลีพี่น้อง
เฮ็ดกินเฮ็ดกินแซ่บ
สิมาต้ม
ไม่กินเฮ็ดละล่าแล้วบ่เฮ็ดหรอก
กินลาล่านี่บ่ได้นะต้องพิถีพิถันต้องมีทุกอย่าง
บ่ บ่ใช่ บ่ใช่บ่ใช่ บ่ใช่
บ่ว่าสิเป็นเมนูข้าวมันไก่บ่ว่าสิเป็น เมนูอย่างเพิ่นเฮ็ดโอ้ได้การ
บ่ใช่
นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนสุกพี่น้องสดน้ำโก๊กๆแน่เลย
เออเบิ่ง เบิ่ง
นี่เดี๋ยวสิจับเวลาจักนาทีเนาะเอาสิจับเวลานำ
มันใส่ ประมาณสิบสิบกว่านาทีล่ะสิบนาทีแต่ว่าเส้นยังอยากหน่อยอยู่
อืม
เบิ่งแล้วเส้นอยากหน่อยอยู่
อะไรก็เอามาใส่อีก
ไปเฮ็ดเส้นหน่อยเพราะว่าต้มทีเดียวพอแล้วก็
ย่างยัง ต้มเดียวกิน
กินทีเดียวก็เพราะว่าเหลือก็หมู่ก็เพิ่นอยากชิมอยู่
เออ แม่น แม่น
<coughs>
อ้าวน้อง
ล้างอยู่เนาะ
วันนี้ก็ผมตั้งให้เอ็น อ่าเมนู ข้าวเปียกพี่น้องข้าวเปียกอิสราเอลพี่น้อง
ข้าวเปียก
ของ ของเชฟเก่งเราเป็นเป็นคนลงมือครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งอีกตอน มันเดือดบุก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 เดี๋ยวจะถ่ายอีกเนาะ
สีลงไก่อยู่ ไก่นี่บ่บ่อยากกระล่มดอกบ่เป็นหยังดอก เขาอยากกินเขาก็ยุ้มใส่เอาเพราะมันมีตอนไก่เราอยู่ในหั่น
อืม อืม
ยุ้ม เอาเพิ่นผู้มากกว่าแต่ว่าผู้เฮ็ดนี่ก็ต้องจังซี่อยู่แล้วนะ
เนี่ย อ่าจัดไป โอเค
นี่เป็นนั่นนั่น
อ่ะนี่แหละครับ
เอา เดี๋ยวเอาหอมมาใส่ยังไง
อยู่ อยู่ฟาร์มไก่อยู่กัน เก้าคนพี่น้องเนาะกะ มีอย่างกะเห็ดกินน้ำกันนี่ละ
ครับผม
ประมาณนี้ครับ
เป็นลูกไส้ <laughs> พ่อแว่ๆอยู่นะเก่งครับ
เอ้าคุยโทรศัพท์พร้อมหมดเลยดิโอ้ยทั้งถ่ายคลิปทั้งอันคุยโทรศัพท์กับทางบ้านมาท่านนี่ละพี่น้องเลิกงานมากัมีเวลาโทรต่อไปเวลาเปลี่ยนนี่
เออ คนละเยอะ คุยแต่กับลูกไส้เออ
เวลาเปลี่ยนนี่
บอกเก่งครับ
เพิ่นก็สิดึกเติบนี่แบบนี้เนาะก็สิบ่ค่อยมีเวลาโทรหา
ไส้ ลูกไส้เป็นเบาแล้วกำลังเป็นเบาบอกเก่งครับ
ทางบ้าน โอเคเอาจังได๋เดี๋ยวเป้าสุขุมไทยให้เบิ่งอีกครับผมโอเคครับ
ไปเบิ่งเสียง เสียงหน่อยเห็นว่าเสียงมันจะเกิดมันเกิดมาเห็นบ่
อืม
เบิ่งเบิ่งเสียงมันต่างกันนี่กับตอนเฮาซอยเห็นบ่เฮาซอยจะนิดหน่อยก็บ่ได้ใหญ่เลย
อืม
เห็นบ่เป็นเหี่ยวๆเป็น
ต้มน้ำอีกดีวะ
บ่บ่บ่
พอเนาะ
เห็นบ่ตอนนี้มันสิอืดมันสินั่นอืดขึ้นมาจังหน่อย
โอเคครับ
เราใส่อีกไหม นั่นล่ะ เก็บไว้ได้ประมาณเกือบอาทิตย์พุ่นเด้คันแต่ว่าคันใส่กระดาษทิชชู่นะ
ไปรถ เดี๋ยวยังไม่อิ่ม
ให้พี่น้องว่ามาชิมมึงได้อข้อยอยากเห็นเจ้าอยู่คันข้าวเปียกมันเป็นจังไดบ้าง
โอเคครับผม
แล้ว
มาครับอัปเดตครับพี่น้องบาทนี่หลังจาก
สิบนาทีผ่านไป
สิบนาทีอื้อหือเต็มหม้อปูรู เห็นได้จะกินเหลือพี่น้อง บ่เหลือดินี่
บ่ถือใจเลยวะ บ่เหลือดอกพี่บ่เหลือ
หนึ่ง แป้งมันสำปะหลังหนึ่งหนึ่งถุง
อ่า
แป้งข้าวเจ้าหนึ่งถุง
ซุปแล้วใส่หมดเลยบ่ <laughs> เส้น
ตักออกหนึ่งช้อนพ่อพ่อได้ส่งไปกับเส้นนะตอนเขาคั่นนะพอบ่ให้มันติด
เอออื้อหือ
โอ้อันนี้หอมครับหอม
แม่นหอมของแท้แล้วนะ
โอ้หอมหอมหอมทั้งหอมทั้ง
เห็นว่ามันขึ้นแล้ว
เด็ดแล้วครับ เด็ดครับเด็ด มันมักเผ็ดบ่เผ็ดก็ใส่เอาบอกพริกปีนี่ก็ปลุกเกี่ยวไว้ให้เรียบร้อย
แม่นบ่ เอ้ย เดี๋ยวบอกทุกคนสิไป
บ่ต้องนั่นเฮ็ด
รีวิวกินแซ่บๆกินข้างนอกถ่ายคลิป ชิมแล้วก็ทีแซ่บบ่แซ่บก็สิเว้าให้พี่น้องฟังแล้วได้
อืม
อ่า
เสียคือเก่าหันหลา
อ่าเฮาเฮาเฮาสิบ่อันอวยเด้สิบ่ตัวพี่น้องเด้โอ้ยแซ่บหลายก็สิแซ่บหลายแซ่บน้อยก็สิว่าแซ่บน้อยเด้อ่า
อืม
อ่ะจัดไปเชฟ
ตักเบิ่ง พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นอยากชิมว่าซั่นข้าวเปียกว่าซั่น โอ้เป็นไงข้าวเปียกว่าซั่น ตักไปเพิ่นชิมก่อน
โอ้ตักไปวันพุธบ่
เออ เพิ่นว่าเพิ่นอยากชิม
อ่า
มันตักไปหลายบ่ได้ดอกคนเฮามันหลายให้ชิม
อืมตักให้เพิ่นให้มัน
ไอ้สมหน้าสมตาเนี่
บ่
เออ
บ่เพิ่นอยากชิมอะนะเพิ่นเพิ่นอยากชิม
ยโอ้ยซิมกับ
เอาเห็ดกินน้ำใดก็ได้ดอก
บ่เนาะเออเพิ่นอยากชิม
ไม่ยากดอกทีมงานทำไม
อ่าโอเคครับผมเดี๋ยววันนี้ ผมชิมมารีวิวนั่งกินแซ่บๆทางนอกพี่น้อง ครับผม ตอนนี้ก็ อีก ผู้หนึ่งเชฟกุ้งกับกำลังสิเฮ็ดเมนูอ่า เฮ็ดเมนูหยังกุ้ง
เดี๋ยวที่หวานเอาพี่
ไอ้แกงเขียวหวานว่ะอุ้ยเจ้าเลยวะ
จริง
เฮ้ย
นี่ข้าวเจ้านะข้าวเจ้าข้าวเจ้า
จะคืออันนี้บ่ใส่นี่บ่
แมน
ตะไคร้ได้หรอบ่
มีของเรา
อีคุณละสูตรนะ
เอาบ่ได้ใส่ตะไคร้ดิ
บอ
ไก่สดนะ
เอ๊ะ
เอาบ่ใส่ดิอืมคนละสูตร
สูตร
โอเคครับอ่าโอเคครับ มาพี่น้องนี่หน้าตาครับ เป็นแต่กินของเราอยู่ครับ โอ้ ข้าวเปียกพี่น้องข้าวเปียก ไม่ต้องปรุงเลยครับพี่น้องไม่ต้องปรุงเลย แซ่บคือเก่า เดี๋ยวชิมก่อน ชิมให้พี่น้องไปก่อน ชิมแต่น้ำพี่น้อง อืม ในการของเพื่อนอยู่เลย ตั้งกล้องกันหน้าปะ กินโชว์พี่น้องกันนะ เสียบของเราอยู่ดิพี่น้องเอ้ย เสียบของเราอยู่ มาครับมากินข้าวเปียกน้ำกันบัดนี่ ชิมก่อน อืม หอมหอมกระเทียมเจียวพี่น้อง นี่แหละ บ้านผมเกินข้าวเปียกครับโอ้เฮียเฮียเฮีย ข้าวเปียกว่าซั่น ข้าวเปียกเส้นบ้านผมเอิ้นข้าวเปียกเส้นพี่น้อง อืมงานครับ แซ่บ พี่เก่งแซ่บเด้อแซ่บเด้อ ผ่าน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  แซ่บ แซ่บหลายนัวหลายยังวะ ไม่ต้องปรุงเลย มึงหน้าตาพี่น้อง แซ่บของเราอยู่ ข้าวเปียก บอกให้เชฟมาออกกล้องนำ ตอนกินบ่ออกครับผม ให้เบิ่งแต่ตอนเห็ดว่าท่าน ตอนกินซีรีส์กินอายพี่น้องท่าน <laughs> มามา ครับ สมสมเราอัน อัน อันปั้นแป้งอยู่พี่น้องแซ่บของเราอยู่ครับ แซ่บของเราอยู่ครับ เนาะ พาไปตามเมืองกัน ไปหยกโป้ให้เพื่อนจะบาดก่อนแซ่บอยู่
ข่อยร้อยนี่ข่อยว่าบ่สนแหละ
เดี๋ยวมาหยกโป้ให้เชฟก่อนพี่น้อง
นั่งรถเนี่ย
สูบแล้วผ่านพี่น้องผ่านแซ่บแซ่บแซ่บไหลนัวไหล
ครับผม
อ่า
ครับ
โอ้ลาลาไปดีกว่าปะลาไปด้วยคลิปนี้เลย กะ
โอเคครับ
มือ
ล่า
รอบรอบหน้ามีเมนูอย่างปะเกินปะเพื่อจะเพื่อ ยังบ่มีเนาะ
อันนี้ยังบ่มีครับจับจูดรถ
อ๋อจะพูดโอเค
อยากกันอยากให้เกินไว้เฮ็ดกินเลยก็ว่าอยากอยากแห้งๆก็เฮ็ดรวดนะครับ
เห็นปะเอาคำเชื่อให้พี่น้องเบิ่งนะ โอ้
ตับครับตับ
อ่า
ตับพร้อมห้องใครพร้อม
ได้มาถามมาลูกพี่เหรอวะ
อืมทางจับลงมาใส่เหรอ
ถามแล้ววะได้ไข่วะ
อืมระวังมันฮ้อนเนี่ยไอ้บอกแค่นั้นแหละอย่าวู้ว่าไม่ฮ้อนดีๆ
บ่นั่นล่ะ
โอ้ เอาโอเคครับ
เบิ่งเด้ออืม
โอ้คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง
บ่บ่ไทยเห็นก็ได้เราสิยัดใส่ปากมันสิเต็มปากนะครับเนาะ
อืมยันฮ้อนพี่น้องโอ้
อืม
<laughs> ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่
บ่ฮ้อนบ่ฮ้อน
โอ้นี่พริกเมเจอร์จะเอาขึ้นต้นคลิปเลยนี่ <laughs> หมูฮ้อนพี่น้องแต่หน้าแดง
ฮ้อนไข่เด้ครับไข่บ่ได้บ้านบ่ฮ้อนไข่มัน
ว้าวพริกมันเผ็ดพี่ บักพริกมันเผ็ดพี่
ดู
เดี๋ยวพี่ผมบ่กินเผ็ดอืมบ่บ่เฮ็ดเผ็ดปานใด
โอเคครับ ครับจะในคลิปนี้ ใครจำเชฟเก่งได้มาคอมเมนต์ในเด้อครับอ่าขอลาไปก่อนเนาะครับขออนุญาตไปกินก่อนโอเคครับสวัสดีครับ